Finalmouse มันห่วยมันกากมันไม่คุ้มราคาคนโง่ที่ไหนก็จะไปซื้อวะ กูซื้อ เอาละครับพบกับผม canbiza ใครไม่ซ่ากูซ่าใครไม่บ้ากูบ้า อะไรอ่ะวันนี้พบกับผม canbiza นะครับผมจะมาเล่าถึง finalmouse ซีรีส์นี้นะครับเมาส์ที่คนด่าเยอะที่สุดใน 2025 ความรู้สึกแรกที่ผมเปิดกล่องมานะครับมันจริงเหรอวะ 8,000 หรือว่ามันเป็นอย่างที่เขาด่ากันจริงๆวะมันเพื่อนๆไปดูตอนที่ผมเปิด WL Mouse นะ โอเคผมก็จะมาพูดว่าทำไมผมถึงได้มาซื้อเจ้า finalmouse ทั้งที่ผมซื้อเจ้า WL Mouse ไปแล้วนะครับก็คือผมน่ะดันไปซื้อไซส์มินินะครับผมความที่ผมไม่ศึกษานะครับผมทุกคนอาจจะเข้าใจว่าจับเมาส์เล็กนี่จะทำให้ถนัดซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะเป็นแค่ความคิดผมก็ได้ว่าถ้าเมาส์เล็กลงและจะทำให้เราถนัดเพราะว่าผมจับตัวนี้มันยาวผมจับตัวนี้มันหางมันสูงผมก็เลยรู้สึกว่าเมาส์เล็กจะเข้ากับมือผมแต่ผมรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าเล็กแล้วมันจะชอบเสมอไปนะครับผมว่าเนี่ยมันจะมือผมมันจะล้นไปนิดๆนะครับมันจะเล็กเล็กกว่านี้นะครับแต่มันทรงเดียวกันเป๊ะนะครับไหนๆผมจะซื้อตัวใหญ่ขึ้นละ ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะ สักครั้งเถอะวะ finalmouse เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆก็รู้ว่ามันคือ the best เว้ยมันคือ king ไม่ใครใช้เมาส์ finalmouse เนี่ยก็คือแบบเอ้ยเพื่อนมึงใช้อะไรวะ finalmouse คือโว้อย่างนี้เลยอ่ะมึงใช้ finalmouse เลยเหรอเพื่อนอย่างนี้เลยแต่ถ้าทุกวันเนี่ยมึงใช้อะไร finalmouse อ่ะมึงก็ใช้เหรออย่างนี้เลยมันคือแบบ มันราคามันจากแต่ก่อนเนี่ยมันหมื่นกว่าแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 8,000 เลยแต่ว่า คนก็ด่าว่ามันควรจะดีกว่านี้ในราคาที่แพงขนาดนี้เอาจริงถ้าเทียบกับยุคก่อนเนี่ยมันก็ ไม่ได้แพงนะเพื่อนๆ 8,000 ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆหน้าที่เขาใช้กันก็หมื่นกว่า แต่ด้วยราคาที่ไทยด้วยแต่ก่อนมันไม่มีคนนำเข้าเว้ยมันเลยแพงภาษีมันแพงก็ตัวหนึ่งก็เมาส์ตัวหนึ่งก็หมื่นกว่าแต่ตอนนี้มันมีคนนำเข้าไทยแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ 8,000 บางรุ่นตอนนี้ก็ไหลลงไปที่ 7,000 แล้วนะครับประมาณ 7,000 รุ่นก่อนๆหน้าแต่ก็จะไม่มี 4K อาจจะเป็นรุ่น 4K หรืออาจจะเป็นรุ่น 1,000 เฮิร์ตซ์อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น 8,000 เฮิร์ตซ์ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็ 8,000 นะครับผม 8,000 กว่านะครับผมมองว่าสีสวยนะเป็นสีที่ผมชอบด้วยนะครับสีมันแปลกตาแล้วก็มันก็ไม่ได้ฉูดฉาดแบบว่า มันมีสีครีมนะครับมันมีสีครีมสีแดงนะสีม่วงนะครับสีม่วงก็สวยนะครับสีแดงก็สวยนะครับแต่สีแดงน่ะผมมองว่าผมเคยใช้มาหลายหลายตัวแล้วนะผมเมาส์ผ่านมือผมมาเยอะนะครับซึ่งไม่ได้เก่งไม่หมายถึงเมาส์ผ่านมือเยอะไม่ได้เก่งก็คือรวยไม่ได้รวยด้วย ก็คือแบบ feeling บางทีมันก็อยากลองเว้ยเพื่อนๆอยากเหมือนเราชอบรถเราก็อยากลองขับอยากลองไอ้เนี่ยพอเราขับเบื่อเราก็อยากเปลี่ยน มาดูสิ่งที่ไอ้เจ้าตัวนี้ทำได้เว้ยก็คือเวลาเราเลื่อนเวลาเราเล่นเกม ถ้าเพื่อนๆเล่นวาโลนะครับอันเนี้ย scroll เมาส์เนี่ยเขาจะเอาไว้กระโดด ส่วนมากนะนักกีฬาเขาจะเอาไว้ใช้กระโดดเว้ย ใช้กระโดดขึ้น แล้วมันจะมีปัญหาเวลาเนี่ยมันลั่นเวลาเรากดไปโดนนั่นนี่นิดนึงให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ถ้า เราเลื่อน แบบยิงยิงนะครับถ้าเรายิงปุ๊บแล้วไปสะกิดนิดนึงนะครับมันจะกระโดดใช่ปะแต่ถ้า finalmouse ถ้าเราไปตั้งตรงเมื่อกี้เว้ยถ้าเราเลื่อนนิดนึงเห็นปะ มันไม่ขยับเลยเว้ยเพื่อนเพื่อนดู มันจะป้องกันเวลามันจะไม่ลั่นเว้ยมันต้องเลื่อนตึบๆมันต้องเลื่อนประมาณ2ตึบอะครับ หมายถึงว่ามันจะทำให้ไม่ลั่นนะอันนี้ผมมองว่าดีนะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ setting เราสามารถตั้งค่ามันในเว็บได้เลยข้อดีของการตั้งค่าในเว็บคือเราไปแข่งเราไม่ต้องลง driver ไม่ต้องเสียเวลาไปเราเข้ามาในเว็บ X Panel แล้วก็สามารถตั้งค่ามันได้เลยนะครับแล้วเราก็ออกแล้วเราก็แข่งได้เลยไม่ต้องมาโหลดอะไรเลยนะครับผม ส่วน 4,000 เฮิร์ตซ์ 8,000 เฮิร์ตซ์นะครับ มันดีตรงไหนนะครับก็คือเปรียบเสมือนตอนที่คุณใช้เมาส์กากๆอ่ะถ้าคุณยังตอนที่คุณ feeling มันเป็นยังไงนะครับ 4,000 เฮิร์ตซ์หรือ 8,000 เฮิร์ตซ์บางคนบอกว่าไม่รู้สึกอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ผมมองว่าถ้าจาก 4,000 ไป 8,000 น่ะ ไม่รู้สึกนะครับผมคนนึงที่ไม่รู้สึกแต่ถ้าจาก 1,000 เฮิร์ตซ์มา 4,000 น่ะผมรู้สึกนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า มันนิ่งกว่านะครับแล้วก็มันติดมือมากกว่า ถ้าเพื่อนๆใช้ G Pro 2 G Pro 2 นะครับ G Pro Super Light 2 แล้วมาตัวเนี้ยไม่รู้สึกแต่ถ้าเพื่อนๆ G Pro 1 นะครับ G Pro 1 นะครับมา finalmouse รู้สึกยังไงก็รู้สึกนะครับรู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนตอนที่เพื่อนๆใช้เมาส์กากๆแล้วมาได้สัมผัสเมาส์พันกว่า 2,000 เงี้ย feeling กันเลย feeling แบบเอ้ยจับเมาส์แบบนวลๆแบบ ไม่ค่อยติดมือพอมาเจอเมาส์แบบมีราคาหน่อยคือรู้สึกแบบนั้นเลยแต่ รู้สึกติดมือกับติดมือมากกว่านะครับมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆนะสำหรับคลิกนะครับที่เขาว่ามันอ่อนนะครับ มันอ่อนมัน feeling ไม่ได้นะครับ V2 Pro นะครับ G Pro นะครับ มีหลายๆคนที่บอกที่มีหลายๆคนที่ไม่ชอบคลิกที่มันอ่อนนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อ่อนถึงขั้นจะลั่นนะทุกคนแบบว่าแบบอยู่เฉยๆลั่นนะครับถ้ามันไม่ลั่นนะครับถ้าตั้งแต่ผมเล่นมามันไม่ลั่นนะครับซึ่งคลิกอ่อนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียไว้เพื่อนๆดูนะนี่ คลิกมันอ่อนใช่ไหม เพื่อนๆดูนะคลิกที่อ่อนใช่ปะ ดูเมาส์มือผมจะสั่นใช่ปะแต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิกที่แข็งนะดูนะ มันจะมีความรู้สึก คลิกที่แข็งขึ้นนะครับมันจะมีความรู้สึกที่เมาส์เรามันจะสั่นเยอะขึ้นนะครับ เหมือนผมจะเปรียบเทียบให้ดูอย่างเช่น นักยิงปืนนะครับเขาจะแต่ง ให้ไกของเขาเนี่ยส่วนมากจะแต่งให้มันอ่อนนะครับเพราะเวลาเราเหนี่ยวไกใช่ปะเราเหนี่ยวไก ยิ่งแข็งนะครับยิ่งทำให้มันเรากดลงทำให้ ความแม่นยำเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้เยอะนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันกดง่ายนะครับเวลาเราเคาะนะครับผมเราเคาะปอกปอกปอกสเปรย์เนี่ยอาจจะไม่มีผลนะว่าเราคลิกแช่แต่เวลาเราเคาะนะเพื่อนๆถ้ามันแข็งนะอันนี้ผมพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับพูดแบบเข้าข้าง finalmouse นิดนึงทุยอันนี้จริงๆนะครับเวลาเราเคาะเนี่ยปัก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 เนี่ย ยิ่งเรากดง่ายเนี่ยเมาส์เราจะขยับน้อยแต่ถ้าเรากดยากเมาส์เราจะขยับเยอะเพราะว่าเราออกแรงเยอะยิ่งออกแรงเยอะ ยิ่งมีความคลาดเคลื่อนเยอะนะครับอันนี้ส่วนตัวผมชอบเมาส์แบบ feeling นี้นะแบบ ไม่ได้อ่อนจนเกินไปขนาดไม่ได้อ่อนจนแบบกดไม่รู้สึกไม่ มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะเพื่อนๆเนี่ยผมจะมาเทียบให้เพื่อนๆเห็นไว้ว่า finalmouse กับ V3 Pro แล้วก็ G Pro เนี่ย G Pro เนี่ยจะมีความนูนตรงนี้นิดนึงนะครับ มีความนูนตรงนี้ ส่วนนี้เนี่ยจะเท่ากันนะครับแทบจะเท่ากันเลยนะครับแต่จะมี V อันนี้จะมีความยาวกว่านะครับ V2 Pro จะมีความยาวกว่านะครับ ถ้าข้างหลังเนี่ย สองตัวเนี่ยจะไม่ต่างกันเยอะนะครับเวลาจับเข้าไปใน feeling คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ ไอ้ V2 Pro เนี่ยจะมีความกลางๆปีกออกหน่อยนิดนึงนะครับจะมีความกว้างนิดนึงเวลาจับนะครับผม อีกหนึ่งอย่างที่เป็นดราม่าก็คือจากวัสดุที่เปลี่ยนจากแมกนีเซียมนะครับเป็นคาร์บอนนะครับรุ่นนี้นะครับทำให้รู้สึก ที่มีดราม่าว่าบีบแล้วมันบุบนะครับแต่ผมมองว่ามันต้องออกแรงเยอะมากนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ ถ้าเราก็ไม่ได้บีบเล่นอยู่แล้ว เวลาจับถ้าจะให้มันบุบจริงๆเนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ยมันยังไม่บุบเลยนะเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าผมไม่รู้แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้บุบมันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับสำหรับผมผมมองว่ามันเป็น feeling ที่ดีนะครับเวลาเราเล่นแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบกระแทกอะถ้ามันแข็งอะ ถ้าเป็นเมาส์เนี่ย มันจะแข็งอะเวลาเราสะบัดเนี่ยมันจะตึบตึบมันจะกระเด้งใส่มือใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันจะนุ่มๆเว้ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะเวลาเราเล่นแล้วเราสะบัดซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีความ นุ่มๆเว้ย ผมว่ามันเป็น feeling ที่ดีนะเป็น feeling อีก feeling หนึ่งนะถ้าเพื่อนๆชอบแบบความแข็งถ้าเพื่อนๆชอบแบบความรู้สึกที่มันดูแข็งแรงหรือเพื่อนๆอาจจะไปมองที่เมาส์อื่นแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ feeling แบบนุ่มๆเวลาแบบสะบัดสะบัดสะบัดเนี่ยมันมีความแบบ เด้งรับหน่อยนะครับแบบเหมือนมีความ soft ในตัวอย่างเงี้ยนะครับมันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ สรุปทั้งหมดนะครับที่ผมได้ใช้มานะครับ ผมมองว่า มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบไม่ควรซื้อมันเลยนะ ด้วยราคาที่ 8,000 ต่างกับพวกตัวอื่นเนี่ยอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ผมบอกเพื่อนก่อนว่าคลิปเนี่ยมันไม่ได้มีการสนับสนุนหรือให้ผมมาอวยใครนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนอยู่ในจังหวะที่กำลังต้องการอยากซื้อเมาส์อยู่เพื่อนๆก็ กดที่ผลิตภัณฑ์นี่นะครับเป็นการสนับสนุนของช่อง canbiza ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ได้ราคาเดิมนะครับแต่ว่าแคนก็จะอาจจะมีค่าได้ในหน้าจาก Shopee จากอันนี้ด้วยนะครับผมมันก็เป็นการสนับสนุนแคนไปด้วยเนาะถ้าที่เพื่อนๆเอาไปเทียบกันจริงก็ไปเทียบกับเจ้า WL Mouse นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆผมมองว่าเจ้า WL Mouse ก็คุ้มราคานะคุ้มราคานะครับผม หรือเพื่อนๆจะไป G Pro ตอนนี้มันก็มี 4K นะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ feeling แบบเหมือนซื้อสินค้าแบรนด์อะซื้อหลุยส์วิตตอง ซื้อแบบหลุยส์วิตตองกุชชี่อย่างเงี้ยแบบ กูยอมจ่ายเว้ยเป็นราคาแพงที่ กูซื้อคุณค่าทางจิตใจ ผมแนะนำอ่ะจัดเลย ผมว่าได้มาไม่เสียใจแน่นอนอาจจะ feeling ตอนเปิดกล่องอาจจะแบบ fail นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปผมก็อาจจะทำใจยอมรับได้แล้วแหละแบบว่าอาจจะไม่ได้ว้าววื้ออะไรแบบนี้แล้วก็ นะก็เป็น feeling ในการเล่นเกมเลยนะครับผมมองว่า ไม่แพ้เมาส์ไหนนะครับจะรู้สึกว่าคุณมีความ ยิงคมขึ้นนะครับผมนิดนึงนะกันนะฮะ ประมาณนี้แหละทุกคน